นี่คือเกมปั่นไฟที่ผมชอบเล่นมาก มันคือเกม horrorfield แน่นอนว่าคุณไม่จำเป็นต้องปั่นไฟคนเดียว คุณสามารถปั่นไฟกับเพื่อนได้ และถ้าเพื่อนคุณถูกจับเพื่อนคุณจะยังไม่ตายทันที ยังพอมีเวลาให้เราช่วยเพื่อนได้ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าฆาตกรในเกมนี้โหดมาก โดยเฉพาะเรื่องของความเร็ว แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีวิธีจุกเลย ซึ่งวิธียอดฮิตที่ผมใช้กันก็คือการใช้ประตูนี่แหละครับ เพราะว่าฆาตกรมันเปิดประตูไม่ได้ แต่ถึงจะมีประตูก็ใช่ว่าจะปลอดภัย ถ้าอยู่ผิดที่ผิดเวลารับรองว่าคุณร่วงแน่ แต่เราก็ยังมีเพื่อนเหลือรอดอยู่ แต่ข่าวร้ายก็คือไม่ใช่ทุกเกมที่เพื่อนจะมาช่วยคุณ และมันจะทำให้คุณนั้นจบแบบอนาถาถ้าไม่มีไอเทมช่วย และตัวละครที่ผมเล่นอยู่นั้นมันมีชื่อว่าแกรี่ ซึ่งมันเป็นสายปั่นไฟโดยเฉพาะ แต่ว่า perk ของตัวนี้เนี่ยผมยังอัพได้ไม่เต็มเลย ผมก็เลยใช้เวลาไปพักใหญ่ ฟาร์มไปหลายชั่วโมง จนตอนนี้ผมก็สามารถอัพ perk มันเต็มได้แล้วสักที ซึ่ง perk นี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องการปั่นไฟเป็นหลักเลย ปั่นแล้วเครื่องไม่ระเบิดด้วย แถมผมก็ได้อัพเลเวลของแกรี่ให้ถึงเลเวล 20 ซึ่งมันก็เพิ่มความสามารถในการปั่นไฟหรือว่า Engineering มาในระดับหนึ่ง แถมตอนนี้ผมก็ยังมีพวกไอเทมที่ผมได้ฟาร์มมา แล้วก็ผ่านการอัพเลเวล หลังจากที่ผมอัพ perk ของแกรี่มาจนขั้นสุด แล้วผมก็ยังมีไอเทม toolkit ที่ช่วยให้ปั่นไฟไวขึ้น บอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยเราปั่นไฟได้เร็วขึ้นกว่าเดิม แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายที่เราจะปั่นไฟได้จนเสร็จผมได้ใช้วงแหวนหายตัวหวังว่าตัวเองจะรอด
หายตัว
แต่ว่าตัวผมก็ไม่รอดอยู่ดีนั่นแหละ แต่หลังจากนั้นไม่นานน้องแนนก็วิ่งเข้ามาช่วยผมทำให้ผมรอดไปได้ ผมก็เลยคิดว่าจะมาพันยารักษาตัวเองซะหน่อย แต่พอรักษาเสร็จตีนก็มาหาผมทันที แต่หลังจากนั้นพี่เจฟก็มาช่วยเรา แต่ว่าพี่เจฟก็ช่วยไม่สำเร็จ โชคดีที่ผมยังมีไอเทมชื่อว่า lockpick มันสามารถทำให้ผมสะเดาะกุญแจและออกจากที่นี่ได้ ซึ่งผมมีโอกาสถึง 22% ในการสะเดาะกุญแจสำเร็จ แต่ก็ไม่สำเร็จนะ โชคดีที่มีน้องนุ่นมาช่วยผมไว้ได้ทัน และเดินออกมาเพื่อจะมารักษาตัวเอง แต่ว่าโชคร้าย ผมเดินมาได้ไม่ไกล ก็เจอกับฆาตกรที่กำลังพังประตูอยู่ หลังจากนั้นผมเองก็นอนกองกับพื้นเรียบร้อย ซึ่งเราถูกขังไม่เกินแค่ 3 รอบเท่านั้น และเราก็จะร่วงไปเลย แม้หลายๆคนอาจจะเห็นว่า Engineering เป็นตัวที่เชื่องช้า อาจจะดูกระจอกงอกง่อยเป็นอย่างมาก แต่ว่าเจ้าตัวแกรี่เนี่ยมันก็มีความน่ากลัวอยู่เหมือนกัน โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่าหากถ้าเกมไหนแกรี่ไม่ได้เป็นที่หมายตาของฆาตกร และไม่ถูกจ้องเล่นงานเป็นพิเศษ เชื่อเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยมันจะจบแบบโคตรเร็ว และนี่แหละครับคือความน่ากลัวจากแกรี่ ถ้าใครจะเล่นเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้โฆษณาเยอะหน่อยนะ